ล้มแท้งสามร้อย BYD เปิดตัว เอส ยู วี ทรงกล่องสายลุย Off-road ฐานล้อยาวกว่า สิบเจ็ด เซนวิ่งไกลกว่า หนึ่งพันสามร้อย โล ราคาเริ่มแค่ แปดแสน ในจีน ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ รถที่เราจะพูดถึงกันในคลิปนี้เป็นรถในแบรนด์ FangChengBao ในเครือ BYD ที่เป็นรถในกลุ่ม เอส ยู วี พรีเมียมสายลุย ล่าสุดได้เปิดตัว FangChengBao Tai เจ็ด ในซีรีส์ไทรุ่นใหม่ มาพร้อมดีไซน์ทรงกล่องสายลุย ขนาดตัวรถที่ยาวเกือบ ห้า เมตร ขุมพลังเป็นแบบ ทู in วัน ขับด้วยไฟฟ้าล้วนก็ได้ หรือจะขับด้วยเครื่องยนต์ก็ดีแบบ Plug-in Hybrid วิ่งในไกลสุดกว่า หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร พร้อมออปชั่นแบบจัดเต็มคลิปนี้ที่สุดจะพาไปดูกันว่ารถคันนี้มีอะไรเด่น จะสู้เจ้าแท้งสามร้อยได้ไหม พร้อมรีวิวขับจริงจากต่างประเทศว่าจะเจ๋งกันแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ ดีไซน์ภายนอกของเจ้า FangChengBao Tai เจ็ด มาพร้อมดีไซน์ทรงกล่องที่ลงตัวสุดๆ เอ๊ะ ใครบอกเนี่ย ไฟหน้า แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ สอง ชั้น คล้ายปีกแมลงปอ แผงด้านหน้าบนกระจังเป็นรูปตัว H พร้อมชายด้านล่างกันชนสีดำด้านที่ช่วยให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้านข้างดีไซน์สไตล์ boxy มองเผินๆนึกว่า Land Rover นะเนี่ย มีบันไดข้างมาให้ด้วยขึ้นลงรถได้สะดวก ด้านบนหลังคามาพร้อม rack ส่วนล้อเป็นล้อขนาด สิบเก้า และ ยี่สิบ นิ้วสี two-tone ขึ้นกับรุ่นย่อย ด้านท้ายตัวรถโดดเด่นด้วยไฟอันเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นไทหรือไทเทเนียม มาพร้อมกล่องกระเป๋าเป้ด้านหลังที่ไม่ใช่ยางอะไหล่ความจุ สามสิบสองจุดห้า ลิตร และโลโก้เรืองแสง ส่วนความจุสัมภาระท้ายก็ให้มาแบบจุกๆ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ลิตร และถ้าพับเบาะหลังแบบ หกสิบ สี่สิบ จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ลิตรสีภายนอกมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สี ทั้งสีดำ Obsidian Black สีเขียว Landscape Green สีทอง Sunrise Gold และสีน้ำเงิน Morning Light Blue มิติตัวรถของเจ้าไทเจ็ดมีความยาว สี่จุดเก้าเก้าเก้า เมตร กว้าง หนึ่งจุดเก้าเก้าห้า สูง หนึ่งจุดแปดหกห้า ระยะฐานล้อยาวถึง สองจุดเก้าสอง เมตร ระยะต่ำสุดจากพื้นอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ลุยน้ำได้สูงสุด หกสิบ เซน มุมปะทะ ยี่สิบสี่ องศา มุมจาก ยี่สิบห้า องศา ถ้าเทียบกับเจ้าตลาดในไทยอย่าง Toyota Fortuner เจ้าไทเจ็ดจะยาวกว่า ยี่สิบจุดสี่ เซน กว้างกว่า สิบสี่ เซน สูงกว่า สาม เซน และฐานล้อยาวกว่าถึง สิบเจ็ด เซนติเมตร และถ้าเทียบกันกับเจ้าแท้งสามร้อย รถทรงกล่อง boxy ขายดีในไทย ฐานล้อคันนี้ก็จะยาวกว่าถึง สิบเจ็ด เซนเช่นเดียวกันนะครับ ดีไซน์ภายในตัวรถมาในสไตล์แข็งแกร่งแต่ยังคงความพรีเมียมหรูหราตามสไตล์ FangChengBao กระจกคู่หน้าเป็นแบบ สอง ชั้น วัสดุภายในตกแต่งบุนุ่มหลายจุดทำมาจากหนังแท้ เบาะนั่งโครงสร้าง ห้า ชั้นนุ่มสบายก้นเป็นพิเศษ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า คนขับ แปด ทิศทาง คนนั่ง หก ทิศทาง ปรับด้านหลัง สี่ ทิศทาง และมีรองน่องให้มาด้วย พร้อมระบบนวดเป่าลมเย็นอุ่นร้อน และระบบจดจำตำแหน่ง Memory Seat พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction จอมาตรวัดดิจิตอลขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว และยังมีจอ Head Up Display ขนาดใหญ่เบิ่มถึง ยี่สิบหก นิ้ว ตรงกลางมีจอแบบสัมผัสขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วอัดฟังก์ชันไว้แน่นๆ พร้อมช่องแอร์แบบปรับมือใช้งานง่ายไม่ต้องปรับในจอ ถัดลงมายังมีปุ่มสำคัญสำคัญให้มาอยู่ครบ ด้านล่างช่องคอนโซลมีช่องใส่น้ำหอมปรับอากาศภายในเอาไว้ดับกลิ่นทุเรียนได้ มีช่องชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ ที่เด็ดคือตู้เย็นปรับได้ตั้งแต่ลบหกถึงห้าสิบ องศาเซลเซียส ครบครันกันสุดๆ เบาะหลังของเจ้าไทเจ็ดถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ให้มาเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่ ยังมีระบบนวดเป่าลมเย็นอุ่นร้อนให้มาครบ พร้อมจอสัมผัสให้มา สอง จอ เครื่องเสียงจัดเต็ม ยี่สิบ ตำแหน่งรอบทิศทาง ไฟเพิ่มบรรยากาศ Ambient Light ส่วนบนหลังคาเป็น Panoramic Sunroof พร้อมม่านเปิดปิดด้วยไฟฟ้า และช่องเก็บของในรถมากถึง สี่สิบเจ็ด ช่อง ตอบโจทย์ความอเนกประสงค์ขั้นสุดกันไปเลย ขุมพลังในเจ้า FangChengBao Tai เจ็ด คันนี้เป็นแบบ Plug-in Hybrid ประกอบไปด้วยเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า สองร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร เหมือนกันทุกรุ่นย่อย แต่จะแตกต่างกันที่กำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าและขนาดของแบตเตอรี่ รุ่นเริ่มต้นขับเคลื่อนล้อหน้ากำลังรวมสูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งจากศูนย์ถึงร้อยได้ในเวลา เจ็ดจุดเก้า วิ ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาด ยี่สิบหกจุดหก และ สามสิบห้าจุดหก กิโลวัตต์อาว วิ่งไฟฟ้าล้วนได้ไกลสุด หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงสองร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ของจีน ส่วนรุ่นท็อปขับเคลื่อนสี่ล้อกำลังรวมสูงสุด สี่ร้อยเก้าสิบ แรงม้า หกร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งจากศูนย์ถึงร้อยได้ในเวลาเพียง สี่จุดห้า วิ จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดเบิ่ม สามสิบห้าจุดหก กิโลวัตต์อาว วิ่งไฟฟ้าล้วนได้ไกลสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี น้องๆรถไฟฟ้ากันเลย เมื่อทั้งสองระบบทำงานร่วมกัน ทั้งแบตเตอรี่เต็มก้อนและน้ำมันเต็มถัง จะวิ่งได้ระยะทางไกลสุดมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร ซี แอล ที ซี โหมดการขับขี่มีให้เลือกหลากหลาย ทั้ง Eco Comfort Sport Off-road แถมยังมีโหมดพิเศษ ห้า โหมด ทั้ง Racing Smart Custom เลี้ยวกลับรถและ Crawl Mode การชาร์จไฟ คันนี้รองรับ ดี ซี Fast Charge สูงสุด เจ็ดสิบสอง กิโลวัตต์ ชาร์จแบตเตอรี่จาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง สิบเจ็ดจุดสี่ นาทีเท่านั้น และยังรองรับการจ่ายไฟให้อุปกรณ์ภายนอกหรือ วี ทู แอล สูงสุด หก กิโลวัตต์ หรือ หกพัน วัตต์กันไปเลย ช่วงล่างด้านหน้าแบบ Double Wishbone ด้านหลังแบบ ไฟว์ Link และเป็นช่วงล่างแบบ ไดซัสซี ของ BYD ที่สามารถปรับความหน่วงของโช้คอัตโนมัติ ทำให้วิ่งทางเรียบหรือทางลุยก็ยังมั่นใจได้อยู่ ก่อนที่เราจะพาไปชมรีวิวขับจริงจากต่างประเทศพร้อมคาดการณ์ราคาขายในไทย ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ให้ทีมงานด้วยนะครับ ระบบความปลอดภัยและช่วยเหลือการขับขี่ของเจ้าไทเจ็ดมาพร้อมโครงสร้างแบบจัดเต็ม เจ็ด คานขวาง เก้า คานยาว เป็นเหล็กไขว้กันทั้งสองแนวเพื่อเสริมความแข็งแรงทนแรงบิดและแรงกระแทกได้สูง ส่วนด้านข้างบริเวณสันประตูทำมาจากโครงสร้างอลูมิเนียมช่วยซับแรงกระแทกแถมยังมีระบบป้องกันหากเกิดยางระเบิดที่ความเร็วต่ำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวรถจะไม่เสียอาการอีกด้วย ระบบความปลอดภัยอื่นๆก็จัดเต็มทั้งระบบ เอ บี เอส อี บี ดี อี เอส เอส เอ บี ที ซี เอส พี เอช บี เอ ซี เอช เอส เอ เอ ดี ซี บี เอส เอ็ม อาร์ ซี ที เอ แอล ดี บี แอล ดี พี เอฟ ซี ดับเบิลยู แอล เค ซี เอส ดับเบิลยู อี แอล เค เอ ที พี เอ็ม เอส ถุงลมคู่หน้าด้านข้างม่านนิรภัยกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาและจุดยึดเบาะเด็ก ไอโซฟิกซ์ ทำงานร่วมกันกับเรดาร์หนึ่งตัว เรดาร์ระดับมิลลิเมตร ห้า ตัว เรดาร์อัลตราโซนิก สิบสอง ตัว และกล้องรอบคันถึง สิบสอง ตัวแม่ให้มาแบบนี้เรียกว่าล้นๆเลยเลยครับสเปคจัดเต็มกันแบบนี้อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะว่าขับจริงจะเป็นยังไง เราจะพาไปดูรีวิวจากต่างประเทศของช่อง มิคเฮลมิซิน ว่าเจ้าไทเจ็ดคันนี้จะทำออกมาได้ดีขนาดไหน คนรีวิวได้ลองขับเจ้าไทเจ็ดรุ่นท็อปสุดออปชั่นจัดเต็ม หลังจากได้ลองขึ้นมานั่งสิ่งแรกที่รู้สึกได้เลย คือตัวรถมีความโปร่งกว้างสุดๆ กระจกหน้าและด้านข้างใหญ่เบ้อหึ่มเบ้อเต๋อทำให้ทัศนวิสัยในการมองคือเยี่ยมมากๆ จอ Head Up Display ก็ชัดสู้แสงในเวลากลางวัน แสดงข้อมูลได้ครบ เห็นแม้กระทั่งสัญญาณไฟแดงแม่มันสะดวกจริงๆเรื่องของช่วงล่าง เอาจริงๆ เจ้าไทเจ็ดถือว่าเป็นรถที่ขับดีใช้ได้เลย เวลาเจอทางที่ไม่เรียบสักเท่าไหร่ ช่วงล่างทำได้ค่อนข้างนุ่ม แต่ยังไม่เก็บเรียบเท่าระบบถุงลม พอลองปรับมาเป็นโหมดสปอร์ต รู้สึกได้เลยว่าตัวรถมีความแข็งกระด้างขึ้นกว่าโหมดปกติ พอลองเปลี่ยนแบบ eco มันก็ต่างขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทั้งในเรื่องของช่วงล่างและน้ำหนักในการกดแป้นคันเร่ง ว่าแล้วมาลองอัตราเร่งกันสักหน่อยว่าศูนย์ถึงร้อยทำได้เท่าไหร่ เขาทดสอบไปได้ที่ สี่จุดเจ็ด วินาที ถือว่าใกล้เคียงกับสเปคที่บอกว่า สี่จุดห้า วิ สิ่งแรกที่รู้สึกได้เลยคือมันกระชากหลังติดเบาะมากๆ เมื่อเทียบกับน้ำหนักตัวรถที่หนักถึง สองจุดห้า ตัน ถึงตัวรถจะใหญ่บอกเลยว่ากำลังไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใด ในช่วงการขับขี่ปกติ อย่างตอนนี้ที่คนรีวิวขับที่ความเร็วประมาณ เก้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง รู้สึกได้เลยว่าตัวรถมันโยกโยกนิดนึง ไม่ได้แน่นเป๊ะเหมือน sport car แต่ก็ไม่ได้แย่นะ ถ้าเทียบกับว่าเป็นรถ เอส ยู วี ก็ถือว่าดีใช้ได้ ตัวรถยังมีความโคลงเคลงอยู่ แต่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ระบบเบรกก็ถือว่าไม่ธรรมดา เป็นดิสทั้ง สี่ ล้อ คู่หน้าเจาะรูระบายความร้อนให้มาด้วย และยังมีระบบ Regenerative Braking เสริมตัวเบรกของรถมั่นใจกันได้เลย ส่วนการเก็บเสียงอย่างตอนนี้ขับที่ความเร็วประมาณ แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในห้องโดยสารวัดความดังได้ประมาณ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ เดซิเบล เงียบใช้ได้ เปิดกระจกปุ๊บเจอเสียงลมตีเข้ามาเต็มๆระบบขับขี่อัตโนมัติเจ้าคันนี้ก็มีระบบที่เรียกว่า God ไอ บี ถือไม่เทพสุดแต่ก็ฉลาดพอสมควร ที่เจ๋งคือมีโหมดการเวียนหัวสำหรับผู้โดยสารตอนหลังให้มาด้วย เพราะรถกึ่งไฟฟ้า Plug-in Hybrid แบบนี้ จะเร่งทีหัวก็จะโยกเยกเหมือนแรปเปอร์หรือชาวร็อกทำให้คนนั่งหลังเนี่ยเวียนหัวได้ง่ายๆ โหมดนี้จะช่วยให้การขับขี่นุ่มสบายมากยิ่งขึ้นสุดท้ายกับฟีเจอร์รถที่ถือว่าอัดแน่นแบบสุดๆ ทั้งลำโพงที่หัวพนักพิงคนขับ รถราคาระดับนี้แทบไม่มีให้มาเลยในท้องตลาด กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาบนจอกลางแบบสัมผัสก็แสดงข้อมูลได้ครบ ทั้งแรงดันลมยางเข็มทิศโหมดหิมะโคลนครบหมด ขับแล้วรู้สึกเหมือนรถมันสามารถปรับได้ตามอารมณ์ที่เราต้องการจริงๆ สรุปแล้วเจ้า FangChengBao Tai เจ็ด คันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆ ได้ฟีเจอร์ครบ ขับในเมืองก็ได้ ขับลุย offroad ก็ดี เครื่องแรงขับสนุกและยังสบาย ราคานี่ถือว่าทุบคู่แข่งแตกกันไปเลย บอกตรงๆ ถ้าให้คนรีวิวเลือกรถคันเดียวในงบนี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับ และมาถึงเรื่องที่ใครหลายคนอยากจะรู้คือเรื่องของราคาค่าตัวว่าจะโหดหรือเปล่าเมื่อเทียบกับฟังก์ชันแบบนี้ เจ้า FangChengBao Tai เจ็ด เปิดตัวที่จีนด้วยราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย ถึง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน คิดเป็นเงินไทยประมาณ แปดแสนหนึ่งหมื่น ถึง เก้าแสนเก้าหมื่น บาทชกตลาดกันไปเลย หากเทียบกันกับรถในเครือ BYD ขุมพลัง PHEV ที่มีขายในไทย อย่างเจ้า Sealion หก หรือชื่อซ่ง Plus ในจีน ดี เอ็ม ไอ พบว่าเจ้าไทเจ็ด จะขายแพงกว่าประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์หากเอาสัดส่วนเดียวกันนี้มาเทียบกับราคาล่าสุดณวันที่ทำคลิปนี้ของเจ้า Sealion หก ในบ้านเรา คาดการราคาของไทเจ็ด ถ้าได้ขายในไทย จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสน ห้าหมื่นเก้าพัน ถึง หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เออราคานี้ถือว่าน่าโดนไหมนะครับ จากที่เล่ามาทั้งหมดจะเห็นได้ว่าเจ้า FangChengBao Tai เจ็ด คันนี้เป็นรถทรงกล่องพรีเมียมในเครือ BYD ที่มีหน้าตาดูเท่ไม่น้อย แถมออปชั่นก็อัดมาให้จุกๆ ทั้งคนนั่งหน้านั่งหลัง รวมถึงระบบช่วยเหลือการขับขี่ก็จัดเต็มตามสไตล์พี่จีนอยู่แล้ว วิ่งธรรมดาก็ได้ขับลุยก็ดี แถมราคาก็ว้าวสุดๆ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดยังไงกับเจ้าไทเจ็ด ถ้าเปิดขายไทยราคานี้จริงๆ จะตลาดแตกไหม ออปชั่นจะพอสู้ Fortuner กับแท้งสามร้อยดีเซลได้หรือเปล่า มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดข่าวรถสำคัญพร้อมรีวิวรถใหม่จากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ